อืม ถอยไปอีกทีลูกพี่ สวัสดี สวัสดี สวัสดีพี่น้อง สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สวัสดี เอฟ ซี ช่องออมสินออนทัวร์ เอาเลยลูกพี่ หันมาฝั่งนี้หน่อยมาคุยกันหน่อยลูกพี่ เดี๋ยวเศร้าเมียก่อนแล้วว่ะเราเมื่อย เดี๋ยวเที่ยวแล้ว เดี๋ยวพ่อเศร้าเที่ยวไป เดี๋ยวพ่อยี่สิบเที่ยวไป ฮะ เบิดกัน เออโอ้น้ำดิ น้ำตัวนี้ต้นน้ำข้อมตัวนี้ จะขั้น ยี่สิบ สิบกว่าขั้น เอาเขาเคลียร์เงินแล้วบ่ทั้งหมดก็เศร้าไปแล้วน้องเขา
มันรถผมไหวรถยางมันหมูดีไหม
อยู่บ่ผมเห็นว่า
ไม่ไหลหมด
<laughs> แล่นไก่ว่าวางใส่ไรทั้งหากคือ
ยางมันห่อนเนี่ย
อย่างมันห่อน
ไปสองมือหลอดสองมือ
อย่างอย่างบ่ดี <laughs> ไปสองมือกินกินเขาทั้งสองมือที่
ยางใหม่กับพ่อแรกอยู่
อืม บัดนี้แห้งไก่ก็เก้าอีก แม่น ห่วยไปครับ ถามว่าไปครับเฮ้ยวันยี่สิบเลยว่าสันยี่สิบกิโล บาทที่โทษเพราะบ่มองมันจะไปเอาอันเบิดละเด้ มาได้อยู่นี่จักมือแล้วนี่
นี่
แม่น
วันก็ จะมาเที่ยว
เขาก็มาลงว่านดีแม่นอยู่ที่เด่นเรื่องที่ดินเบิดไปหลายแล้ว
คือแม่ ก่อนลงกัน ไฟแดงคุณ
ท่านเลาะสาธารณสุขมันบ่ ไปเรียบร้อย พี่แกไปทุกที่นะขอมีงานพี่แกว่า อันนี้นึกว่าใคร น้องเสียสมบู น้องโบดบ่โบดบ่ซื้อโบดนะ อันนี้มาขับให้ ป๋าเทียม ลูกเจ้าพ่อแสนเมือง ทีมงานป๋าเทียม มาอยู่ในป่าป่าใส่ป่าอ้อยกับป่าเขาแก็บมันอยู่ ป่าไปหุ่นแล้วว่า อืม โอ้หากไม่หากยังคือขาวงามใช่ปะ ขาวจั๊วะแต่หากยัง เอาเบาๆหน่อยลูกพี่ ปีกมันหายไปใส่ข้างหนึ่งปีกหักตี มันเป็นดินหรือเป็นหินวะ ก็เป็นแต่ปลูกผักงามแต่ดินไปในปลูกผักงามในช่วงนี้ดินดำๆนี่ ดินดำดีขนาด อืม นี่ดินมันเป็นเป็นคือดินผสมหินนี่ไหม อันนี้รถสีน้ำเงิน ร้อยเก้าห้ามั้งคันนี่ ร้อยเก้าห้าเลยสมอ ไปไปไปเคลียร์คักเคลียร์แน่ไปเลยอย่ามันเฮียน้ำทางสิ อ่า ไปเลยพี่ ไปเลยพี่คือว่าไป รออะไร ไปน้ำกันดิ ไปไม่ได้ดิ รถใหม่ขึ้นเที่ยวยังเที่ยวเคี่ยไปน้ำดิ ขาวเคี่ยบ่ลูกพี่ เออ ไป มามา บิ๊กตู่ก็มาบอกบิ๊กตู่ก็มาอยู่นี่ดิ นี่ ข้างหน้าฝูงตัวแรงอาจารย์บิ๊กตู่ แรงได้รถเราอาจารย์บิ๊กตู่ จวดความ ไม่รู้แกขับเองหรือเปล่า แกก็ได้หมดด้วยทั้งรถแมคโครทั้งรถดำ อันนี้ เอ็น พี อาร์ เอ็น พี อาร์ หัวการ์ตูน แต่ไม่รู้เครื่องเท่าไหร่นะ เครื่องเท่าไหร่เว้ยลองสอบถามลูกพี่กัน เครื่องเดิมเลยนะเครื่องเดิมป่ะ
นะครับ
เครื่องเดิมไหม
เครื่องเดิมครับเครื่องเดิม
เครื่องเดิม
ครับ
เพิ่มเติมคือสโลว์ป่ะ
ไม่ใส่สโลว์
ไม่มีสโลว์ ดิบๆเลย
มันเป็นเกียร์ เกียร์ล็อกกี้
เกียร์ โอ้เกียร์ล็อกล็อกเล็ก
เกียร์ล็อกเล็ก
อืม
เกียร์
หกเกียร์แจ๋วว่างั้นน่ะ <laughs> แจ๋วเลย ไม่ต้องใส่สโลว์แรง แรงแรงใช่ป่ะ เกียร์ธรรมดานะเครื่องเดิมใช่ป่ะร้อยยี่สิบหรือเปล่าประมาณร้อยยี่สิบ แต่เป็นเกียร์ไอ้ล็อกไอ้ล็อกเล็ก แบบนี้ก็แจ๋วประหยัดน้ำมันพี่น้อง ไม่ต้องมีสโลว์แล้วว่าไม่ต้องมีสโลว์ยากกันแม่นเคยว่างเกียร์ล็อกนะ มาดู จะเป็นโคมุสุ PC สองร้อยนะรุ่นเจ็ด เป็นรุ่นเจ็ดเป็นรุ่นเจ็ดตัวนี้ ไป อืม บ่รถเจ้าของมาขับมันก็ได้ นะ รถหกล้อก็มีนะแม่รถมาขับลูกชาย ใส่ปลาเทียม นะเจ้าหัวการ์ตูน โศกไพศาล รอแบบเนียนๆเด้รอแบบเรียบๆของเรารอแบบเนียนๆตะแลงเด้ จวดยกล้อเบิ่งดูลูกพี่ ออกตัวแบบยกล้อให้ดูหน่อย บ่ยกดอกละว่ายกเลย วิ่งสบายสบายพี่น้องบ่ต้องมีฝนไม่ยังไม่ต้องมันมันเหนื่อยๆหนีๆพวกนี้ แต่มักแต่ดินนะดินไปแต่ปลูกผักงามให้ว่าแต่ว่าเอาไปถมที่เฮ็ดปั๊มน้ำมันเสยว่า ดินแบบนี้ต้องเอาไปปลูกผัก แต่ว่าผมว่าซ้ำนี่เด้พี่น้องพอดีนี่ซ้ำไอ้เจ้าหัวการ์ตูนเอ็น เอ็น คิว อาร์ บ่ เอ็น คิว อาร์ นี่ ประหยัดน้ำมัน แต่ใส่เท่ากันเด้ค่าเที่ยวค่ายังก็ซ้ำกันซ้ำกันกับคันเมื่อกี้นี่ละ แต่ว่าจะประหยัดน้ำมันกว่าได้เพราะเป็นเครื่องเล็กสี่สูบเอง สี่สูบปั๊มสายเนาะ บนสี่สูบปั๊มไฟฟ้าเด้ ถ้าแต่งดีๆกับปีนบ่ได้สบายคือกันล่ะ โชคไพศาลคือคล้ายๆคือรถไฟวะรถ แม็กบ่วะแม็กคันหนึ่งโชคไพศาลกับโชคไพศาลคือกัน แม็กที่แล่นในเจ้า เคเอสเออเคเอสกับโชคไพศาล แต่อูนี้อูดังในตำนานจริง สบายแล้วว่าหุ่นเลียนโค้งหุ่นก็ได้ มาหาแต่มาบืนนี่ดอกแล้วว่าหุ่น ตีโค้ง ตีโค้งสามร้อยหกสิบองศาก็ได้แล้วว่าหุ่น แก้วแล้วว่าท่านมูคือกัน ร่องนอกรอบแล้วบ่ได้ดอก ไป แล้วคลิปนี้จบไปแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อเดี๋ยวอีกหลายคันอยู่เดี๋ยวถ่าย คลิปหน้าให้ดู คลิปนี้เง่าแล้ว คลิปนี้สวัสดีครับ